ทำไมมันออกไปนู่น
แรงเกิน
น้ำลึกนะ น่าเล่นน้ำ
ไม่เล่นทำไม
<laughs> ไม่เล่นก็ต้องเล่นถ้ามันติดนี่ไงเกี่ยวอยู่ข้างบนนี่ อันนี้ก็เป็นกระดีนางใช่ไหม
ครับ
8 ตัวครับ โอ้ย โดนไอ้นี่ไหมเนี่ยปูนไหมเนี่ยตรงเนี้ย ปากนี้คิดว่าไงครับ
เต็มปากครับ
มาทั้งเฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
ไปนะ
อะไร
อะไรวะ เนี่ย
ไปได้
ลองหมายนี้บ้างครับเมื่อวานนี้มาตกที่นี่ได้ปลายี่สกครับ เดี๋ยวลองดู ว่าทอดแหจะเป็นยังไง สวยงาม ดึงมาทางซ้ายไหมล่ะเนี่ยมาขึ้นทางแนวน้ำตื้น เฮ้ยโอ้ยอยู่ข้างล่างบานเลยหมิวโอ้โหตะเพียนก็ใหญ่ปลานิลก็ใหญ่
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ กระมังเหรอ
โอ้ ยกระมังเหรอ
เนี่ยใช่ป่ะเนี่ย
โอ้โหกระมัง
เนี่ยกระมัง
สองตัวเลยกระมัง
ใช่กระมังสวย
โอ้โห ทำไมตอนแรกมันไม่ดิ้นเลยวะหมิว
ๆนั่นน่ะดิ
สุดยอด
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อ้าวไม่มีคันเบ็ดเลยเหรอ
วันนี้มาทอดแหค่ะ
มาทอดแห
ใช่
แหหนึ่งปากพอ กับเหยื่อก้นถังที่เราตกหน้าดินคลิปที่แล้วนะครับเราจะเอามาอ่อยแล้วก็ทอดแหนะครับวันนี้น่าจะทอดประมาณสัก
ค่ะ
7-8 ปาก
ค่ะ
ไม่รู้จะได้ปลาอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นแถวบ้านเรานะครับอันนี้ก็เป็นเส้นเขาเรียกว่าคลองคูเมือง นะครับเราก็จะหาทอดแหไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค หมายแรกครับ ข้างทาง ตรงนี้เป็นถนน โอ้พี่หมิวทอดได้ไหมเนี่ย บุญดึงหญ้าขึ้นมาหน่อยเคลิ่งเคลิ่งเดี๋ยว หมายนี้ไม่น่าจะทอดถึงครับคือมันต้องโยนให้พ้นกอหญ้าตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่ทอดให้ก่อน
โอเค ไปก็แล้ว
โอเคนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมมันออกไปนู่น
แรงเกิน
น้ำลึกนะ น่าเล่นน้ำ
ไม่เล่น
<laughs> ไม่เล่นก็ต้องเล่นถ้ามันติดนี่ไงเกี่ยวอยู่ข้างบนนี่ โอ้ยเสียดายเฮ้ยมีปลากระดีมาหมิวบานเลยเนี่ย
ก็ดี ไหน
เอ้ารวบมาเครื่องมาไม่เห็นเหรอ
เออ เออ
บานเลย เป็น10ตัวน่ะ เห็นเงียบๆนะครับกระดี่เพียบนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดี่นางใช่ไหม
ครับ
8ตัวครับ โอ้ย โดนไอ้นี่ไหมเนี่ยปูนไหมเนี่ยตรงเนี้ย ปากนี้คิดว่าไงครับ
เต็มปากครับ
มาทั้งเฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
ไหนนะ
อะไร
อะไรวะ เนี่ย
ไอ้นั่น
ปลาจีนปะ
เหมือนปลาจีน
เดี๋ยว
นี่แหละครับ FC ถ้าเราตกปลาเราจะไม่ได้ปลาพวกนี้เลยนะอย่างกระดี่อย่างเงี้ยเราเคยตกได้ไหม
ปลาจีนจริง
อย่างปลาจีนก็ตกยากมากนะ
ดูแล้วไม่ใช่ตูน
ไม่รู้ปลาอะไรครับ น่าจะปลาจีนนี่แหละ เอาละครับหมายนี้ครับมีลุ้นมากๆเลยฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เราอ่อยทิ้งไว้นะฮะแล้วก็กลับมาที่ผิวน้ำเนี่ยมันมีแบบ ปลานิลใช่ไหมบุญ
ไม่รู้ว่าปลานิลหรือปลากระดี
เหรอเยอะเลยเหรอเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยอ่ะ ยังอยู่แบบนี้เหรอ
อุ้ยเยอะจริงครับมาแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรฮะ ตอนนี้หมิวเข้าหมายไปแล้วนะครับ
ผมให้ร้ายบานอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้โห มันหนีก่อนเหรอ เห็นแล้วครับปลานิล1ตัว2ตัว
เต็มเลย
อุ้ยซ้าย
ติดสายอีก
โอ้โห
โอ้โห
อะไรอะปลานิลทั้งนั้นเลย
ปลานิลทั้งนั้นครับฝูงปลานิล เจอฝูง
มันเยอะจังอะ
ก็มันอยู่เป็นฝูงไงปลาพวกเนี้ย แล้วยิ่งเราเอาก้นถังเราลงไปใช่ไหมมีทั้งโคโค่ทั้งไฮเกรด
เยอะสารพัดนะพี่
เอ้าติดตรงนี้หน่อย
ตะวันบาน
เงียบๆนะคลองนี้นี่เราไม่ได้ตั้งเป้าเลยนะครับ คือมาเทสหมาย
ไม่คาดหวังเท่ากับ
ไปแล้ว1 ตัว
แล้ว ครับ
เหรอ ขุนบอกแก้มช้ำ
อะไรอยู่ข้างล่าง
อุ้ยตะเพียนจะหลุดอยู่แล้วตะเพียนขาว โอ้โหนิดเดียวไม่เยอะ ตะเพียนเหรอ
แมน
ตะเพียนขาว2ตัวเลยครับ ลองหมายนี้บ้างครับเมื่อวานนี้มาตกที่นี่ได้ปลายี่สกครับ เดี๋ยวลองดู ว่าทอดแหจะเป็นยังไง สวยงาม ดึงมาทางซ้ายไหมล่ะเนี่ยมาขึ้นทางแนวน้ำตื้นเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นเลยนะ
เห็นอะไรเนี่ย
เป็นไปได้ไง เฮ้ยโอ้ยอยู่ข้างล่างบานเลยหมิวโอ้โหตะเพียนก็ใหญ่ปลานิลก็ใหญ่
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ กระมังเหรอ
โอ้ ยกระมังเหรอ
เนี่ยใช่ป่ะเดี๋ยว เอ๊ะ
โอ้โหกระมัง
เนี่ยกระมัง
สองตัวเลยกระมัง
ใช่ตัวสวย
โอ้โห ทำไมตอนแรกมันไม่ดิ้นเลยวะหมิว
ๆนั่นน่ะดิ
สุดยอด โอ้โหกระมังนี่มันไซส์สวยจริงๆนะที่เนี่ย
ใช่
โอ้ปลานิลก็10 กว่าตัวครับ
13 ตัว
เราว่าเมื่อก่อนนี้เราทอดแหได้ขนาดนี้ไหม
น่าจะบานบานคนนี้ปะ
อ้าวเหรอ นึกว่ายิ่งทอดจะยิ่งแบบดีขึ้น
คือเรื่องแย่ลง
โอ้มันเมื่อย จุดที่เราชอบทอดนะครับก็คือหน้าท่อครับ เนี่ยตามที่มีเสา มีอะไรเงี้ยมันมักจะมีท่อนะครับนี่ สังเกตก็คือท่อเข้านาอย่างนี้ แล้วก็มักจะติด
แล้วก็คนลงก็เป็นผมครับ
แต่ว่า ปลามันก็ จะไม่อยู่ทั่วฮะมันก็จะเนี่ยแหละหน้าท่ออะไรประมาณเนี้ย
แต่ไม่กินปลา
ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอเค โอเคแปลว่าอะไร
โอเคแปลว่า KO อุ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้
เอาละเอาละ
ดูดิ กูกินปลา กระดีปลาหมอ
ปลาหมอ
สองตัว
กระดีปลาหมอ
3 ตัว 4 ตัว
เฮ้ยแต่ก็ดีตัวใหญ่ดีว่ะดำดู หมดแล้วว่ะอยากให้ปลาติดอันนี้เยอะๆ
มีปลาละ1 ตัว
โอ้โห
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 เต้า
เออได้เต่าด้วย
เต้า
โอ้ยเมนูอะไรหมิว
ไม่รู้ไม่เคยกิน
ทำให้เต้า
เอาน้องปล่อยไป
มีเล็กไหม
โอ้ทำไปทำมาหน้าเหมือนเต่าเหมือนกันนะ
แปลกอะวันเนี้ยแปลก
เออคล้ายเลย
อื้อหือต้องล้างก่อนอะ
นี่ครับเมื่อกี้ขับรถผ่านมาพอดีครับแล้วก็มีแอ่งตรงนี้นะฮะ คือมันเป็นนานะครับแล้วก็มีแอ่งน้ำตรงนี้เหมือนมีปลาหมอดีดน้ำนะครับก็เลยอ่อยทิ้งไว้ นี่ครับ ปากนี้น่าจะสนุก สวยงาม มีขึ้นในนาด้วยอ่ะ
อื้อหือ
ขยะเยอะมากเลย
โห
โอ้
เป็นกิโล
อะไรอ่ะปลา
ตัวหมอ
ปลาหมอลูกปลาหมอครับ
ล้างก่อนไหม
โอ้หมอไซส์สวยครับ นี่ครับปลารวมครับจากแหล้วนๆนะครับผมเป็นไงวันนี้
ค่ะ สุดยอดได้หลากหลาย
ก็ ในพื้นที่บ้านเราก็ยังอุดมสมบูรณ์นะ
ค่ะ
แต่ที่เราทอดแหมาโซนสุพรรณน่าจะง่ายกว่านี้
ใช่โหโซนนั้นนี่
เดี๋ยวไว้
เยอะเยอะจริง
เดี๋ยวไว้ไปลองโซนนั้นใหม่
ค่ะ
ไม่รู้ว่า
บอกเลย
<laughs> หมายนั้นยังอยู่หรือเปล่า โอเคไปก่อนแล้วครับ
<laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย